ไอพี่ขับดีจริงอันนี้ผมพูดจริง
โคตรแรงจริงถ้าเจอเดี๋ยวลอยได้
แป๊บเดียวอ่ะเออจริงนะพี่เหินโอเวอร์ผมว่าไม่ต้องขึ้นไฮเวย์อ่ะทะลุไฮเวย์แล้วเบาขนาดเนี้ย
ใช่เปล่า
จริงลองไหมล่ะ
ลองเด เอาลองไต่นี่ก่อน โห ง่ายไปเปล่า
โหง่ายจริงนะเนี่ยง่ายจริง ถ้าปกติผมจะลงไปถนนไงคันนี้ยังไม่ชินรถอ่ะ ถ้าขับง่ายเนี่ยอันนี้อันนี้แค่ครั้งแรกนะยังง่ายขนาดนี้เลยเวอร์จริงนะเนี่ยเดี๋ยวลองเหินลองเหินนี้ดูเหินนี้ดู
ไม่ถึงใช่ไหม
อะไรนะครับพี่
มันต้องถึงใช่ป่ะหรือว่าไง
มันต้องถึงพี่ต้องถึงต้องถึง
ถึงแหละนะแต่เมื่อกี้เหมือนจะสะดุดอะไรหรือเปล่า
ที่ผ่านทำไมผมคุมรถไม่อยู่เลยวะปกติมันต้องพลิกหน้ากลับมารถมันเบาเกินไปหรือเปล่า พี่หมดไปกี่บาทอะ
ลองลองลองงานจริงกันดีกว่า
ตรงไหนอะ
จกปูนเลยไง
โอ้โหพี่ไม่เอา แล้วเราจะเผื่อเราติดคุกกับพี่
ปวด อ่าเราต้องเทสกับงานงานดิ
อ่าได้เดี๋ยวซ่อมให้รอบนึงเดี๋ยวจัดมา
อ่าเหินเหินเหินโอเวอร์ก่อนเหินโอเวอร์ก่อนก็ได้ไป ไปไปเซตใหม่ดิ นั่นไง
เอาชิบหายชนเอาใหม่พี่ถือว่าเราพลาดกันได้อะ
ไม่แต่มันพลิกกลับไวมากเลยนะอ๋อช่วงหลังคาแม่งต่ำ
รถมันเบาด้วยพี่รถมันเบาลืมบอกรถมันเบาผมบอกแล้วไงรถมันเบามากแบบเบาจริงๆอ่ะ
เออ
เลี้ยวพลิกอ่ะแต่ไม่ลื่นแบบทียี่สิบอ่ะอันนี้คือถือว่าครึ่งเดียว
โอ้
โคตรชิวอ่ะพี่อันนี้อันนี้ชิวจริง
เปิดประสบการณ์ลากเออก็มาอยู่กับพี่ก็ได้นะเดี๋ยวรถ
รอผมพร้อมก่อนพี่ผมกำลังหากล่องเฟลอยู่แม่งไม่มีขายเลย
<laughs> มันขายกันแพง
ชื่อสามมือสามอ่า โอเคคุ้นจังเลยโอ้ยทียี่สิบวันนี้คุ้นจังเลยอ่ะลองไหม
ไปไปที่กัน
โทษทีครับตำรวจ <laughs> พี่หาแกล้งเขา ชิบหายเกมจริงกันเลยพี่โดนจับเลยอ่ะมีกล่องซ่อมไหมพี่ลองสักเสี่ยวไหม
เอาพักเสี่ยวดิ
ไปสายไฟไหมพี่สายไฟไหม
ดาวเดย์ได้หมดอ่ะอยากโดนอ่ะ
ไปพี่จกเลยไปงั้นมาเดี๋ยวเรา let's go บัมบัมโอ้ยพี่ลืมบอกน้ำมันหมดพี่น้ำมันน้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้แล้วกันมา
อันนี้มันไม่ได้นี่
เอาทำไมอ่ะ
ต้องตู้เล็กไม่ใช่เหรอ
เอาอันนี้ไม่ใช่ตู้ไฟเหรอ ตู้ไงพี่ตู้ตรงนู้นไงนู่นไงพี่เดินไปนู่นน่ะทั้งบนอีกอ่ะพี่ทั้งบนพี่ทั้งบนบนนู่นพี่บนบนนู่นน่ะเนี่ย เสาไฟอ่ะพี่เห็นไหมเนี่ยหายพี่ขึ้นทางบนอีก นี่ไงพี่พี่เสานี้ไงตู้นี้ไม่ได้เหรอบอกเขาเราดูชื่อขึ้นเลยเลยพี่โซโฮกับโยกิอ่ะ
เลข เลขอะไรไม่รู้
เกมชัวร์เยี่ยไม่พลาดอ่ะเกมชัวร์
เออเลข
โดนชัวร์พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แอบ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 ไปเยี่ยแบบ the game the game แอบแอบแอบอยู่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  the game the game the game <laughs> โอเคครับเจอโอเคแล้วทำไม
ไป เอาให้หลุดนะน้องพี่รออยู่เองต้องกดดันตัวเอง รอรออยู่สภา เอ้า
เนี่ยอย่างนี้อีกแล้วเนี่ยเนี่ยผมโดนอย่างนี้เลยพี่ ตำรวจอะไรเนี่ย
ใจเย็น
ครับ
ใจเย็นๆครับตำรวจเบาๆ
เออผมเข้าใจผมก็โดนอยู่แบบหงุดหงิดนะเจอเงี้ย
ใช่จีพี่แล้วมันเสียจังหวะ
เสียจัง เออแต่เขาจะตามไงทัน เออแต่คนนี้ยิงแม่นคนนี้ยิงแม่นกูบอกก่อนคนนี้ยิงแม่น
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ดีนะได้บางคนไป
เอ้ยไม่ขึ้นว่ะ
เหินจักรเดียมเลยวะ
จักรเดียมไปหนึ่งทีไงเมื่อกี้
<laughs> เหินจักรเดียมเลย
จักรเดียมตัวเองอะพี่
<laughs> ว้ามีสองทางน้องกูไปรอตู้ปลากับไปสภา
น่า
โอ้โห
โห
โอ้เกินเกินปุยมุย
สองรอบแล้วตอรอสองรอบแล้ว เนี่ยผมโดนอย่างนี้เลยพี่
เขาคุมรถที่อยู่หรือเขาตั้งใจให้มันทำ เริ่มสงสัยแล้ว
ตั้งใจชัวร์ตั้งใจชัวร์
เหินจักรเดียม
ไม่ถึงว่ะ
ตามมาได้ตามมาได้
ลงไหมลงไหมลงไหน
ลงเขาลงมาแล้วเขาลงมาแล้วไปไปเอาให้หลุดเอาให้หลุด
ไปพี่ตามมาอยู่เปล่า
มาอยู่ตามมาอยู่ มันตามบ่อย ตามอยู่นะตามอยู่นะ ตามโคตรไวไม่พอเรียกเพื่อนไม่ใช่คันนี้
เอาชิบหายอะไรอ่ะเอาโคตรแรงพี่เขาแรงเกินแรงจริง
เหมือนจะกระเดียว อ่า มันไหนกัน
หลุดพี่หลุดชัวร์หลุดชัวร์
เกิดจะกระเดียมจริงไปสภาเลย พาพี่ไปสภาก่อน
ชิวเกินพี่ปะ อะไรอ่ะเหินอะไรเล่นไม่กี่เหินเองเอาไปบายตำรวจ <laughs> พี่เข้าไปแล้ว พี่เห็นอะไรไหมพี่เมื่อกี้
มาเยอะเหรอ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วหลุดแล้วเมื่อกี้เขาวิ่งสวนหน้าเราไปเองเมื่อกี้เป็นไงพี่เจอเหินจักรเดียมผมไป
เกิดจะกระเดียมไงเหี้ย เอ้าแป๊บนึงครับแป๊บนึง
ฮะ ฮะ เอาไปต่อต่อต่อรออย่าเพิ่งดิต่อรอครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงครับคุยคุยงานแป๊บนึงครับแป๊บนึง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 
ไม่ไม่ นัดผมมานัดผมมา
แป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่แล้วเขาไปเขาไปนอนแล้วเห็นบอกไปนอนไปพักเอาทำไงดี
ซ่อมได้ไงอ่ะ
เอา ไม่ได้ตลอ
ซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้
ไม่ใช่เหรอยังไม่รู้คดีเหรอพี่ก็ตลอเห็นผมได้ไงเนี่ยตลอ
ตามคม
ฮะ
ซ่อมไม่ได้แต่ทำไมไม่จับอ่ะดิ
ซ่อมไม่ได้ครับ
ไปไปพี่ขึ้นรถพี่ไป
ฮัลโหล
เอ้า
เอา
บังโอ้ยเขาเล่นดีผมกู
เอาไม่ได้เล่นเหรอ
อ๋อ
ใส่เขา
เอา
อ๋อ
เล่นโอ้
อ๋อให้เล่นเหรอ
บัง
เอาเอา
เอาใจเย็น
อะไรอ่ะตลออันนี้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมล้อเลียนนะชนผมสองรอบนะผมจำได้นะ
ล้อเลียน
ผมเดี๋ยวผมล้อเลียนนะล้อเลียนนะเดี๋ยวผมล้อเลียนนะ
จะล้อเลียน
ร้องเรียนร้องเรียนร้อง
เดี๋ยว ล้อเลียนแหละเดี๋ยวผม
ล้อเลียน
โอ้โหมาเพียบเลยอะดูดิ
ล้อหลอกเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่กระเดียมไปแล้วมันมัน ฮะ มันรู้ได้ไงวะ เป็นจักรเรียมอ่ะ
ไปพี่มาหนึ่งชัวร์นั่นไงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าละผมว่าละ
เถิดได้นะกิ้งเลยกิ้งพลุบๆเลย ปุ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เชื่อผมล้อหลอกเขาแล้วกันนะ
ไม่ รู้ต้องขับได้เกมวะ
เชื่อไม่เรียกไม่ได้อีกเลยพี่ไม่ใช่รถตัวเอง
ไปเลยไปเลย
มายังมายัง
มาดิรออะไรอ่ะ ไปเหินจักรเดียวอีกรอบนึง <laughs> เอาไปไปอ่ะ
ไป
มันไม่เลี้ยวขึ้นไปเหินจักรเดียวอ่ะ
ไปพี่ต้องไปตรงนี้ต้องไปทางนี้ต้องไปทางนี้มาปะมาหลังไหมพี่ดูให้หน่อย
มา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 
ผมแหลกอะพี่นึงนะ
มามามาตาม
ผมแหลกผมแหลกผมแหลก
ตามติดเลย
ผมแหลกอะผมแหลกอะ
ติดแล้วติดแล้วติดตัวเลย
ไม่เป็นไรพี่ชิวๆไว้แล้วชิวอยู่ ท่องไว้แล้วชิวอยู่พี่ มาตลอด ยาว
อ่าตามอยู่ตามอยู่
มา ผมไม่กลัวด้วยดิพี่ไม่ใช่อะไร ลงบ้านลงบ้านลงบ้านพี่
ลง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 ไปไปแล้วที่เดิมเลย แอบก่อนนะโซโฮพี่ว่าเดี๋ยวแม่งขอไอ้นี่ตรงไหนที่
ติดรู้เยอะไงแต่ผมได้ยินเสียงแล้วพี่ ไป ไปพี่ โอ้ยเชียชน
เฮ้ย
พี่คิดว่าจะรอดปะพี่ตอบผมให้ผมชื่นใจ
ไอ้ไอ้ พี่เคยบอกว่าพี่หลุดสี่ห้ารอบอ่ะไอ้คนนี้เลย
ใช่เหรอ
เออคนนี้แหละมันไปดักพี่ที่กาลาดเขียวเสร็จแล้วอีกรอบนึงพี่ไปกาลาดแดงพี่ก็โดนอีก อีกรอบนึงเขามาเจอพี่ตอนกำลังขับเออไล่คนนี้ไล่โหด
ใช่เหรอพี่
หมายถึงว่าตามไม่พัก
พี่เคยจะมีใครมาพี่ตรงเนี้ยพี่คิดเขาจะมองเห็นเราพี่ตอบผมชื่นใจดิมีใครไหมพี่ดูพี่วันนี้สมองผมลื่นผมบอกเลยเอาไม่ลงแค่นั้นแหละ
เป็นลือ ถ้าถ้าถ้าเป็นฤาษี
จริงจริงจริงขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตพูดคนโกโปรนะครับผมขออนุญาตอย่าตาไฟนะ มุมเนี้ยไม่มีใครเห็นชัวร์แค่นั้นน่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
รอดชิวพี่ดูดิเป็นไง
แต่ไม่ใช่เออก็พี่เคยบอกว่าเก็บเขียวกับแดงอ่ะลองไปดูดิ
นี่อุตส่าห์
อยากเหินต่ออยากหนีต่อวะล่ะ
ไม่ไม่เอาพี่ไม่เอาพี่ผมเหนื่อยพี่ อย่าหาผมเล่นเลยอ๋อโหชนไม่ขึ้น
อ่า เอาไงได้เหนื่อยเลยทีนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ชิวชิว มันหลุดคดีกี่นาทีอะพี่
ห้าที
โคตรมันอะคันนี้ขับมันจริงพี่แรงมากอะตลอด ใกล้ๆยังยิงไม่ได้เลยอะเทือรถแบบคุมง่ายมากเลยนะพี่ผมว่าเลี้ยวไปว่าแบบโอ้โหเฮียพูดไม่ถูกเลย แบบง่ายมากอะที่เดิมไหม
ตอนแรกใครจะยืมไอ้เกไอ้หลวยอ่ะมันดูเบอร์
ก็เนินสภาไหนวะอีกซอยหนึ่งแน่เลย
ไม่ต้องไปแล้วน้องพี่มันหนีไปนอนแล้ว
ใช่เหรอโอ้ยโคตรมันอะพี่โคตรแรงอะแรงจริง
สี่สี่แปดเก้าห้าเจ็ดห้าว่าเบอร์ไอ้หลวยอ่ะ
สวัสดีฮะครูตาหลัวหลุดแล้วนะ หลุดแล้วนะฮะครูตาหลัวครูตาหลัวฮะ
ครบเวลาหรือยังครบเวลาหรือยังหลุดอะ
โอ้โหแม่งเอ้ยกูไม่ต้องเล่นแล้วพี่มาขึ้นรถมาไป
เออครบเวลายัง
อีกรอบนึงเดี๋ยวผมวนรอบเมือง
อ๋อมึงไปดิมึงไปดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววอยี่สิบวอสามสิบเขาอะคอยดูเลยทีเนี้ย
วอเจ็ด
อ๋อ โอเคพี่โทษทีพี่ผมอินไปหน่อยเชี่ยคนดู สาดฟูเหลียวโคตรแรงแรงเกินแรงจริง เมื่อกี้หนีตำรวจไปเจอเหินตะกระเดียมไปสองรอบแค่นั้นแหละตำรวจงงเหวออ้าปากหวองงอะแมงวันบินเข้าปากอะเต็มจริง ไปเดี๋ยวไปเก็บตังค์แป๊บนึงคนดูเป็นไงโดนคูณห้าด้วยเป็นไงล่ะมึงเป็นไงเจอเหินจักระเดียมผมไปหนึ่งทีเท่านั้นแหละ ไปไม่เป็นกันเลยทีเดียวเหินจักระเดียมอะโคตรโคตรตึงอะ
พี่ครับพี่
ว่าไงครับ
พี่ใช่คนที่รับจูนรถหรือเปล่าครับ
เอ่อน่าจะใช่ละมั้ง ทำไมล่ะครับ
ปกติ จูน rate คิด rate อะไรครับถ้าเกิดจูน
ไม่รู้ครับแล้วแต่ลูกค้าให้อ่ะผมไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
ปกติลูกค้าก็ให้เรทประมาณสองหมื่นถึงหกหมื่นอ่ะเคยได้มากสุดหกหมื่นอ่ะ
อ๋อ ขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมครับถ้างั้น
ได้ครับได้ครับ สามสี่เก้าห้าแปดหนึ่งครับ <laughs> เสียงก็เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยรู้สึกเหมือนมีข้อความมาเลยใช่ชัวร์
อ๋อผมทักไปครับ
โอเคครับผมแปลใช่ไหมครับ
แปะไว้ครับแปะไว้เดี๋ยวมีกล่องแล้วเดี๋ยวทักมานะ
โอเคครับผมได้เลยครับ